ครับสวัสดีครับวันนี้มาชมบรรยากาศการให้อาหารหมูป่านะครับ ก่อนไปทำงานนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เทเศษอาหารให้น้องหมูแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมว่าเขาชอบขนาดไหนเขากินขนาดไหนครับผม นี่ครับบรรยากาศการกินอาหารน้องหมู วันนี้ได้อาหารถังใหญ่เลยครับเต็มกระมังกินทั้งวันนะ สัตว์ที่ชอบกินวันนี้ก็ให้เขากินอย่างเต็มที่เลย ทั้งข้าวทั้งเศษเปลือก ผลไม้นะครับ แก้วมังกรนะครับ ชอบขึ้นไปเหยียบ <laughs> ประมาณข่มขู่เพื่อนนะครับหวงอาณาเขตหวงอาหาร เป็นธรรมชาติของสัตว์เนาะ ตัวเล็กก็จะ โดนเอาเปรียบหน่อยนะครับ มนุษย์เราก็เหมือนกันนะครับมันเป็นสัจธรรมนะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเอาเปรียบเด็ก สำหรับผู้ใหญ่บางคนนะครับไม่ใช่ทุกคน กลุ่มคนที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมก็จะประมาณนี้ ถ้ากลุ่มไหนที่เขามีคุณธรรมจริยธรรมดีเขาก็จะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เด็กนะครับซึ่งผมก็จะขอไปอยู่กับกลุ่มที่สองนี่ ดูครับกินเต็มเหนียวเลยนะ เมื่อวานซื้อยามาให้อยู่ผสมน้ำแต่ยังไม่ได้ผสมเอานอนซะละ <laughs> โอ้ตกใจหมดนึกว่าเป็นอะไรลมเนาะ เอาแล้วไปกัดทำไมกระมัง <laughs> ผมสงสัยมันเขี้ยว มันสูงเกินคอก็เลยจะกัดให้มันหักซะเลย <laughs> นี่ก็คือสีสันนะครับผม สีสันอีกแบบหนึ่งครับ เห็นกระมังมันสูงขาไม่ถึงจะกัดกระมังให้พังเลย ไอ้ตัวเล็กทำไมเนาะอะไรกัดมัน มันเอาคอมาถูกับอันเนี้ย <laughs> ขี้โคลนอยู่บนหน้า กินใหญ่เลยครับผม เนี่ยห่วงอีกแล้วตัวเล็กแล้วไม่ได้กินแล้ว โดนรังแก เมื่อก่อนตัวนู้นนะครับสีดำนะเล็กสุด ตัวนี้เจ้าตัวสีดำมันกินอาหารเก่งมันโตขึ้นเลยไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยโตทีนี้ กินแล้วนอนละ สังเกตหมูตัวไหนนะครับ ประสบการณ์นะครับจากการเลี้ยงมาเนี่ย ถ้าเรากินแล้วไปยืดลำตัวนะครับยืดแข้งยืดขายืดลำตัวเหมือนตัวผู้ตัวนี้ จะโตเร็วมากนะครับ ถ้าเป็นภาษาทาง กายภาพบำบัดนี่เป็นการยืดกระดูกยืดอะไรประมาณนี้ครับ ผมสังเกตมาหลายวันแล้วครับตัวใหญ่เขาจะชอบไปยืดตัวให้มันยาวๆ ก็เลยทำให้เขาโตเร็วนะครับโตกว่าเพื่อนเลย ดูครับ ไอ้ตัวผู้ด้วยก็รูปร่างก็จะใหญ่กว่าตัวเล็กอยู่แล้วนะครับตามธรรมชาติ ก็น่าจะเป็นจ่าฝูงของผมพ่อพันธุ์ดีๆของผมนะครับตัวนี้ หญ้าตรงในคอกนี่ก็ขึ้นตลอดอยู่นะครับก็ดีครับเขาจะได้รีแลกซ์ไปกัดหญ้ามั่งอะไรหญ้า เป็นตามธรรมชาติครับ วันนี้คงไม่ได้ให้อาหารปลาครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาไปทำงาน คงให้แต่น้องหมูนี่แหละ นี่ครับเมื่อวานก็ให้กล้วยไป มันก็เลือกกินแต่ตัวที่เป็นเนื้อกล้วยที่หวานๆนะเปลือกมันก็ไม่กินนะ นอนละ <laughs> น่ารักเลยไปนอนแล้ว มันจะอิ่มครับ กินหญ้าแล้ว เจ้าตัวเล็กสีดำ น่าจะอิ่มแล้วครับถอยแล้ว เดี๋ยวมันก็กินอีก กินแล้วก็ไปอึออกแล้วก็กลับมากินอย่างนี้ นอนละ ตัวเล็กนี่นอนละเหมือนเขาจะ กินไม่เยอะนะครับเดี๋ยวต้องเอายาให้กินหน่อยตอนเย็น น้ำนะ <laughs> ไปเหยียบซะเละเลยครับผม แต่ว่าคงชอบกินแบบนี้ครับบางตัวพอเห็นมันใช้ปากดูดนะครับมันดูดน้ำเนี่ย มันก็ฉลาดนะมันเลือกกินนะครับมันไม่กินมั่ว ดูมัน หากินอะไรที่มันชอบอย่างเดียว เดี๋ยวผมคงต้องไปเปลี่ยนน้ำให้ก่อนนะครับเติมน้ำก่อน มันดูเหมือนน้ำกินว่าจะหมดแล้ว โอเคนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ